ว่าที่พระเอกหนุ่มเศร้าสูญเสียคุณพ่อแฟนๆแห่ส่งกำลังใจ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่แฟนๆร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก หลังว่าที่พระเอกหนุ่มองศาธีธัชคุ้มเมือง เด็กปั้นของผู้จัดการชื่อดังเอสุภชัย ที่ล่าสุดได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปไม่มีวันกลับ โดยองศาได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนข้อความเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า แค่เพียงภาวนาไปอย่างสิ้นหวัง ให้ฉันได้พบเธออีกครั้ง ถึงแม้วันนี้ป๊าจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่สามั่นใจว่าป๊ายังอยู่รอบๆตัวสา สารู้ว่าป๊าไม่มีทางทิ้งสากับมีไปไหนแน่นอน ป๊าจะอยู่และเป็นแสงสว่างส่องทางให้สาไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณที่เราได้มาเจอกัน ได้มาเป็นพ่อลูก เป็นครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณทุกอย่างที่ป๊าสร้างมาให้สาคนนี้ ถ้าสาขออะไรได้สาจะขอให้วันหนึ่งเรามาเป็นพ่อลูก เป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะป๊า จะพาป๊าไปทำทุกอย่างที่ป๊าอยากทำ พาป๊าไปกินอะไรที่ป๊าอยากกินเลย ป๊าไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะ ป๊าไปใช้ชีวิตของป๊าในโลกอีกโลกหนึ่งที่สากับมามียังไม่เคยไป และสากับมีจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ที่ป๊าเคยอยู่ต่อไปให้ดีที่สุด รักป๊าตลอดไปนะครับ จากลูกชายคนหล่อสุดที่รัก